ทักทายสบายดีพี่น้องสบายดียามเศร้าๆตอนนี้ดาวยูดทงไฮท่งหน้าพี่น้องเไยกลับซูมูดเกี่ยวหญ้าเลยได้ออกมาทงไฮท่งหน้ามาเกี่ยวหญ้าคืองูงูเหมือหญ้ากินเลยก็เลยออกมาคันมาหาเกี่ยวหญ้าคือเก่าอันบรรยากาศทงไฮทงหน้ายามเศร้าๆงูกาถ้าจะกินน้ำเข้าได้ไหมยืนเดินกระเบิดคักหญ้าก็ได้ บมมีเนวให้กินเลยเฮาก็เลยพากัน,ากนมาเกี่ยหญ้าแถวขั้นหน้านี่ไปเท่าเพิ่นกินยังดีแต่หน้าแถวขั้นนี่นะยังดีแต่ว่าหญ้าน,นี่และดกนะดกหแห้งงามเฮาก็ได้มาเกี่ยวันนี้เลยเกี่ยวแล้วก็ไปเท่าเพิ่นกินวันนี้มาหลายคนอยู่ได้สาขันได้ไอเมฆมา หลายคนเกีียวซอยกัดให้มันพอไว้ขราเจ้ามาก,ก้อน,นดาวหาักก็มานำหลังห,ออห,าาลหัก็ออกมาหกนแล้วเว้ยยุเฮินพี่เมย์เราเกียวเลยไปเป็นซอบเลยเดาวหาักก็มาหอด้เป็นซอบสองซอบแล้วพูซอบนั้นใกล้สีเต็มเลย พากันกินเซ็บแซวแล้วได้เทาะเฮอแล้วก็ได้ดาวเขาเว้าพอแห้งเนาะทุกคนได้กินแต่เสียงศิลวัตรเขาเว้าอยู่วัดประกาศเธอก็เขาออกไม่ออกลงไปเฮ็ดเวะลมอยู่วัดได้กินแต่เสียงศิลวัตรนี่แหละเสียงดาวบ่ค่อยได้ยินปานดเด้าาวาคอยนี่อบสุดท้ายมาแล้วบัดนีสุดท้ายแลสุด พี่เมมาก่อนโอ้สจ้าขันเพื่นตั้งใจหูมาเลยเพืนเนเเพ่นโมเค็ดจุดเหรอเพื่นโมแบะเอาเอากระตาปลางหญ่ๆกระตากระได้ได้พี่เด้อื้อประรถตัวหนึ่งพี่น้อง จากเกลียว้าเลยแด้ถึงห้าขฮ้าป่าต่อได้พี่น้องมานน่นะแล้วว่าสิไปหาบิ่งน้ำแม้ลายหาฮกบิ่งแถวๆนี้จีมีหรือบ่อดอกไม่เอามาหน้าแต่หึงเติบละกามาไอบ้านนี้แล้วมาหาอยู่หางกินเดี๋ยวว่าสิไปหาเลาะบิ่งน้ำไม้ไล่แถวข้างเดินนี่แล้วก็มีอะไรทุกคนโ,โอ้งามแหงอะไรพวก ก่านนั่นกะเฮ็คนสูงแล้วกะไม่ยังไม่พวกอีพี่น้อยพอดีแก่งเลยได้กำลังงามๆนี่นหะแต่จักชิเอาได้หรือบปล่าดาวดา่ได้ถือเสียมมามาเกี่ยวหญ้าเฮิงโหวแล้วก็หาโล่บางทีๆเอาม่ได้กะห้อยสิเอาแต่ตัวสูงเลยหยอดได้ตามกับป้าไว้ถือเบาอะลรเสียมกับได้ถือมาเอาได้ตั้งใจมาหาโน้ตไหม

ระพร้นดินอ้าวได้ได้พี่น้อยปาดนะพี่น้องพอดีแกงเซ็บนี่อ่อนๆค่ะกะลีได้